เนี่ยแม่นเดี๋ยวนี้มาอยู่สวน สวนขายต้นไม้ค่ะ เจอผักไทยนำเด้อพี่น้อง ผักไทย เจอผักไทยแล้วเราก็ต้องจัดการมันอ่ะเด็กเองจ้ะ พี่น้อยมากับลูกชายสองคน ใบโหระพาก็มี บ่ แต่ว่าที่เขาตัดอัน เขาตัดใบมันออกเนาะเป็นหยังดอกเราซื้อไปเราเอาไป เอาไปบำรุงเอาเนาะ เนี่ย บ่ หอมคักหอมแน่ อันนี้ก็หอมเด้จ้ะอันนี้ก็ใบกะเพรา อืมหอม ไปเดใส่อกเอ็นจะลูกเอาไหม
Nee?
อืม เอาอันอันนี้ใบไอ้กินมัน
We hebben nu al drie soorten, mama.
เดียวกัน
Thuis hebben we ook al basilicum. Dus dan hebben we nu, nu drie.
ยาดิอันเดสอันเดส เดซิเราสเตอร์กะ อันนี้คล้ายๆกินคล้ายๆใบเอ่อใบกะเพราแดง เนาะ เอาไปนำ เอาลูกอะ
Oké, dat is wel mooi.
เนี่ย อันนี้มันหยังเนาะนี่นะ คล้ายๆใบแมงลักแต่ว่าบ่แม่นเด้อ กิน เด็ดใบมันดม กินก็คล้ายๆกันล่ะแต่ว่าบ่แม่นใบแมงลัก ได้ไปสามสี่สี่ต้นห้าต้น มาเบิ่งฝั่งนี้ นี่ก็เป็นต้นไอ้ ต้นหอม มันเป็นอิหยังเนาะนี่ ผักอิหยังนี่ กินได้อยู่ติ มันใบอิหยังนี่เขาไปเฮ็ดหยังกินเนาะนี่ ตะไคร้ก็มีเด้พี่น้อง ตะไคร้ เดี๋ยวไปเบิ่งตะไคร้ก่อน ต้นจักบาท ที่จริงเราสวนปลูกเองก็ได้อยู่ดอกตะไคร้ Citroenkras อืม เอา เอาตะไคร้ไปปลูกนำกันใส่ราคาคือบ่มีบอกพี่น้อง บ่มีราคาบอกเนาะ ต้นเท่าใดเนาะ อีริกลูก Citroengras ลูกบอกว่าเอาไปนำโลดแม่ว่าซั่นแต่ว่าบ่มีราคาบอก อืม อืม เบิ่งก่อน ลูกเอามาตั้งหม้องอันเด็กน้อยมันนั่ง อืม อืม คุณลูกชายพี่น้อง มากับลูกชายสองคน มากับลูกชายยังค่อยสำบายใจ จ่ายเองก็บ่เป็นหยังดอก ไปลูกไป เออเทศกาลในประกาศก็มีต้นไอ้บักนาวเด้อพี่น้อง ต้นไอ้ citroen เคยซื้อไปปลูกแล้วเอาไปแล้วมันไม่
Die rode is ook, uh, die rode is ook basilicum.
ไหนลูก อ๋อ นั่นดีดัน อันนี้ก็
Wat is dat?
อืม อันนี้ใบไอ้นั่น ใบแมงลัก
Citroenbasilicum.
Citroen Dit is er ook lekker.
Basilicum.
อืม นี่
Beetje zure basilicum ruikt het.
Meenemen? ไป
Ik hoef niet zo uh, lastig.
Ja. Thuis, thuis gerecht. เอา ไอ้มันได้ หอมคล้ายๆกับใบเอ่อ ใบแมงลักไหมอันนี้ไหม ปีนี้ผักไทยหลายเด้อ อันนี้นี่ลูกอาร์ติโชก
Artichok.
Wij hebben
Goed makkelijk.
ja hebben weer in de tuin. อันนี้อาร์ติโชกลองเอาไปปลูกมันก็นะ Hoeveel kost het, lieverd?
Vier, drie euro vijftig.
ป้าเป็นหน่อยคือสิหมดเงินหลายใช่ไหมนี่ เนี่ยมาเอ็นจะแม่ลูกเอาสุกไปแล้วเอ็นจะ
Ja, dat is ook wel mooi.
ไอเอ่อ ลองปลูกกันอาร์ติโชกเบิ่ง En mooiste uitzoeken, een beetje sterke planten moet zoeken. Hè? En daar nu, hier grote, die achter.
Deze is ook.
Ja. อืม นี่ สลัด ทางนี้ก็เป็นผักกาด
We hebben toch al veel sla.
Ja, wij hebben ook sla, bij andere soort.
Oh, die is lekker. Ja,
Je wil ook, deze? Andijvie. <laughs> Andijvie.
ja, ziet er. Lijkt hetzelfde, maar is anders.
Die wij, die wij hebben, nou lopen daar, daar, daar hebben we zo. En die Chinees go. อันนี้เอ่ออันนั้น เอามีแล้ว เบิ่งฝั่งนี้ เอ้ยเบิ่งต้นไอ้นี่ อยู่นำเขาแล้วงามคักถ้าเราซื้อไปแล้ว เป็นอีกแนวแนวหนึ่ง ไอ้เฮียลูกปักซอยเอาไหม ปักซอย ไอ้ผักกาดไอ้นั่นนะผักกาดญี่ปุ่นนะ ปักซอย เอ็นเจ้
Oké.
เออเดี๋ยวลองซื้อไปปลูกเบิ่งอันนี้ก็มักกินคือกัน
Twee?
นะเอาลูกอะ
Ik wil deze ook laten zien.
In de ka onder, je zit maar onder.
Ik wil deze sla.
Oh, deze. Deze moet in water toch?
Mm, weet ik niet.
Ja, lijkt wel moeilijk uh, deze. นี่ก็สลาอันนี้ลูกก็อยากได้แต่ว่ามันต้องปลูกในน้ำ อันนี้มันต้องปลูกในน้ำ อืม ผักหลายอย่างหลายนะโอ้มีหญ้าตั๊กแตน อืม ผักไอ้ตั๊กแตนก็มี แม่นผักตั๊กแตนแม่นที่เขากินกันบ่นี่ เอ้ยแม่นบ่น้อบัดนี้เนาะ สิซื้อไปปลูกมันแม่นแนวบ่น้อนี่ Dit is ook eetbaar ลูกไปยายคันยายสิเลซะให้ลูกอ่านเบิ่งไปว่ามันกินมันแม่น
Allemaal eetbaar.
Ja, waar zie jij?
Ja, allemaal. Staat daar.
Eetbaar bloemen. Aha. We nemen mama wel eentje mee, Luc. Die eetbaar. Mooie bloemen en dan lekker eten.
Maar zie je hoe die eruit gaat zien?
Die zitten mooi aan de andere kant.
Oh, die zo.
Ja? เดี๋ยวไปหาเบิ่งก่อนเด้ออันหญ้าตั๊กแตนพี่น้อง อันลูกอ่านแล้วว่าอันมันกินได้อยู่แม่ว่าซะ เออก็มั่นใจอยู่เพราะลูกอ่านไปแล้วว่ามันกินได้ Nee, deze niet mooi. Daar is toch mooi, uh, vind ik. Die, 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 in, die tweede, schat. Nee, nee, nee. Tweede. Nee, die tweede helemaal vooraan. Oh, die andere ook leuk. Nee, maar mama kom even dichtbij kijken, oké? Hm? Dit is het mooie nieuwe. Gaat ook deze doen, ลูกนี่ neem deze. ยกไปกระถางหนึ่งลูกเออหญ้าตั๊กแตน ปะนะ โอเค
Groot.
Dit die onderkant is een beetje hangen. Nou, goed pa.
Klein beetje.
อืม อืม นี่มาแผนกดอกไม้ Oranje doen.
Oh ja, ja. En dan roze.
Dan nog eentje toch?
Roze.
Roze? Deze roze of die? ลูกไส้เอองามน่ารักดี
Die zijn ook al mooi daar rechts.
Nee, zo goed. Maar drie. Drie voor, drie voor vijf. เจ็ดมา เขาได้โอนไปลูกเจ็ดนาที ดอกออกดอกกล้วยไม้มีแต่งามๆ อืม มางามแท้ Mama wil orchidee mee hebben kijken wil ไป อื
De,
ม
oh, dat kan wel.
Kijk, oh, die is het mooi, lieverd. Deze. Prachtig. งามอันนี้แม่
Ik zie
อืม
wel hele mooie kleuren.
กล้วยก็มีเด้พี่น้อง เกร เรียก banaan ลูก Hoeveel kost? เอากล้วยบ่พี่น้องโอ้ยกล้วย Voor binnen ลูก กล้วยอันนี้มันปลูกในบ้าน Wat staat dit prijs? โอ้กะกะที่อันต้นนี้ก็ยังไอ้ร้อยต้นนี้เก้าสิบห้าต้นอันปานกลาง อันต้นน้อยๆมันสิส่ำใดต้นน้อยๆราคาอยู่ไส Zoeken prijs หาราคาก่อนเด้ออยากได้อยู่เดะไปปลูกในบ้าน ต้นกล้วยกล้วยด่างสมัยนี้ป๊าดราคาหลายล้านนี่
Ananas.
Ananas อ่าบอกไป Kijk hoeveel kost ananas? บอก
Ja.
สับปะรด
Super goed.
บอกมาเขียน eetbaar. In Thailand is het noemt ze สับปะรดเบิ่งแล้วเบิ่งราคากล้วยหน่อยกันเด้อกำลังออกหนอก็มีเนี่ยออกหนอโอ้ยหาเหรียญหนึ่งอีดิกเนี่ยมาเมียลูก
Groeit toch niet of wel?
Ja, kijk je nog nog komt nog een baby aan.
Vijf euro.
Ah,
Oh ja.
die wat te groot.
ต้นบอนต้นทูนนี่นี่แม่นบ่กินได้บ่หาแต่แนวกินนี่จ้ะต้นงามอยู่เดะเนี่ยต้นอีหลอกหืมเอาแค่นี้กันเด้อจ้ะเดี๋ยวพา ลูกย่างเที่ยวกันพาลูกกันย่างหา
Eentje zoeken voor deze.
หากระถางงามๆกันนะจ๊ะนี่แหละมาถ่ายให้เบิ่งจ้ะบรรยากาศในสวนต้นไม้หมากไม้ <laughs> ดอกไม้งามๆพบกันคลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้าอู้งามหลายงามหลาย